สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถตามสั่งคำว่าตามสั่งก็คือ ผมได้รีวิวรถ Mercedes-Benz GLA นะครับสองร้อย ไป สอง คันนะครับ สีขาวแล้วก็มีสีผมมีสีแดงคันหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ขายไปแล้วนะครับ ขายแบบเร็วมากก็คือมีลูกค้ามาดูนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราเลยมี จี แอล เอ นะครับสำหรับคนที่ต้องการรถประมาณล้านนิดๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Mercedes-Benz GLA สองร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก ที่สำคัญไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าเท่านั้นนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนอย่างนี้ก่อนนะครับ จี แอล เอ สองร้อย เนี่ยจริงๆ จี แอล เอ ในในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาประมาณปี สองพันสิบสาม นะครับ จริงๆ ถ้าถ้าให้พูดให้เห็นภาพง่ายๆ จะมีทำตลาดอยู่ สาม ตัว ตัวแรกประมาณปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ยกตัวอย่างง่ายๆ คือดูที่ออปชันแล้วก็จอนะครับ ตัวแรกๆเนี่ยจอจะเป็นจอ เจ็ด นิ้ว ปี สิบสาม สิบสี่ เนาะไม่เกิน สิบห้า พอ สิบห้าถึงสิบหก เนี่ยก่อนถึง สิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นจอตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอจอใหญ่ ส่วนหลังจากนั้นน่ะปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ซึ่งกระจังจะใหม่แล้วมีออปชันเพิ่ม แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กับเกียร์ เจ็ด สปีด คือ เจ็ด จี Tronic เกียร์ เจ็ด จี เนี่ยต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ขับสนุกมากนะครับ ออปชันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งผมบอกสเปคก่อนแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้ จี แอล เอ สองร้อย เนี่ย ตัวนี้เป็นเบนซิน สี่ สูบ พร้อมเทอร์โบนะครับ แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าแรงม้ารถบอดี้เท่านี้ผมว่าก็ผมก็แรงระดับหนึ่งแล้วนะครับศูนย์ถึงร้อยประมาณ แปด วิ มาดูคันนี้ดีกว่า คันนี้จะได้เรื่องใหม่นะครับ โอเค มาดูไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟไบซีนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีคิ้ว แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ พร้อมกับคิ้วตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเคยชอบคิ้วตรงนี้ของทั้ง ซี แอล เอ และ ซี แอล เอ นะครับ กระจังจริงๆเทียบตัวเดียวตัวเดียวกับปี สองพันสิบสาม นะครับ ต่างกันแค่ชุดกันชน มาดูข้างๆครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ โอเค ตัวล้อนะครับ เป็นล้อโรงงานนะครับ เป็นแม็กโรงงานขนาด สองสามห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ห้า ก้านตามสไตล์เบนซ์นะครับ แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างเป็นไฟเลี้ยวนะครับ โอเค อีกหนึ่งอย่างที่ผมว่า ผมว่าสวยก็คือราวหลังคานะครับ จริงๆ ถ้ารถสีบรอนซ์เนี่ยผมว่าดูแลรักษาง่ายนะ เข้ากับราวหลังคาได้เลย ตัวนี้จะยังไม่เป็น keyless นะครับ กุญแจจะยังไม่เป็น keyless นะครับ กุญแจจะเป็นตัวนี้อยู่ อยากให้ดูอย่างแรกนะครับ รถคันนี้สีสวยมากนะครับ สภาพเดิมๆไมล์ห้าหมื่นกว่าเนี่ยหายากมากนะครับ โอเค มาดูข้างหลังครับ สิ่งที่ต่างคือชุดแต่งพวกนี้นะครับ จากตัวเดิม สองพันสิบสาม ที่ผมเคยรีวิวไป ชุดแต่งจะคนละแบบนะครับ มาเปิดข้างหลังกันเนาะ ตัวนี้ยังไม่เปิดหลังไฟฟ้านะครับ โอเค โอเคครับ มาดูภายในข้างหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ จะไม่มียางอะไหล่นะครับ โอเค จริงๆสำหรับคนต้องการใช้อเนกประสงค์นะครับ จี แอล เอ อ่ะสามารถเอาตรงนี้ออกได้เลย ดึงตรงนี้ออกได้นะครับ แล้วก็พับเบาะลงไปเนี่ย จะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแล้วออปชันข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แล้วต่างจากตัวเดิมยังไง ไปข้างในกัน มาดูภายในนะครับ อันนี้เป็นกุญแจนะครับ ตัวนี้จะยังไม่เป็น Push Start นะครับ แต่ถ้าเป็น สองห้าศูนย์นะจะมี Push Start นะครับ อ่า เรามา start รถกันก่อน โอเค ดูอย่างแรกนะครับ ดูพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเนี่ย ตัวนี้จะมี Paddle Shift ด้วย เป็นพวงมาลัย Multi Function นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นถ้าเทียบกับตัวเดิมนะครับ อย่างแรกผมว่าจอนะครับ จอนี้จะจอใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ภายในสีเนี่ยจะแตกต่างกันเล็กน้อย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังและ ถ้าตัวเดิมจะเป็นเบาะผ้า รถคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบหก ไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพัน รถไมล์แท้ๆเลยนะครับ โอเค มาดูกันออปชันแล้วกันเนาะ ฝั่งนี้นะครับ โอเค อันตรงนี้จะเป็นตัวปรับออปชันตรงนี้นะครับ อ่า ดูนะครับ ก็จะมี setting ต่างๆ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทีละอย่าง ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เป็น อี เอส พี นะครับ อันนี้จะเป็นพวกกราฟิกต่างๆนะครับ อี เอส พี Attention นะครับ ตัวนี้มีนาวีโรงงานนะครับ แต่พอดีมันไม่ได้มี Memory Card มา วิทยุสามารถฟังจากตรงนี้ได้เลย อ่า นี่โทรศัพท์เนาะ อันนี้ก็จะเป็น Setting ต่างๆนะครับ ดูว่า Setting อะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นพวก Speed Limit Speed ต่างๆ นะ อันนี้เป็นตัวไฟนะครับ อันนี้เป็น Daytime เครื่องนะครับ เครื่องยนต์มันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้มี Speed Limit Auto Lock นะ กดที่มีเสียงตึ๊ดๆนะครับ ทำอะไรได้อีกนะครับ Convenient ต่างๆนะครับ โอเค อันนี้พับกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ จริง ออปชันผมว่ามันคล้ายกันนะ คล้ายกับตัวเดิมแหละครับ อ่า อันนี้ Reset ตัวนี้ก็จะเป็นพวกโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับ เข้าเกียร์คอเหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็น Speed Limit ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นเบาะเมมนะครับสามระดับ นะเป็นล็อก ตัวนี้จะปรับไฟฟ้าหมดนะครับ ตัวนี้จะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม auto ต่างๆ ปรับกระจก auto สภาพทุกอย่างใช้เนี่ยดีอยู่เลยนะครับ ไฟเป็นไฟ auto ด้วยนะครับ มาดูจอตรงกลางดีกว่า ตัวนี้นะครับเป็นจอใหม่แล้ว จอจะเป็นจอใหญ่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในนี้เนาะ มี navi นะครับ วิทยุนะครับ media ต่างๆนะครับ ว่าเล่นอะไรได้บ้าง อ่า นี่ติดต่อบลูทูธนะครับ ผมว่า ยู ไอ ใช้ง่ายกว่าเดิมนะครับ อันนี้ setting แบบที่เมื่อกี้เราเซตไว้นะครับ จะปรับจากตรงนู้นก็ได้หรือจะปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ ไฟปรับไฟต่างๆนะครับ อ่า ไฟเวลาเราเปิดประตูจะมีไฟข้างๆอยู่นะครับ Interior นะครับ โอเค โอเค Dynamic Select นะครับ อันนี้จะเป็นปรับโหมดการขับเคลื่อนนะครับ นะ จะปรับได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อาจจะปรับได้ตั้งแต่พวงมาลัยนะครับ steering เครื่อง แล้วแต่โหมดนะครับ อันนี้เป็นโหมด individual ที่เราสามารถปรับโหมดได้นะครับ เป็น sport เป็น manual แล้วแต่เลยเราปรับได้เยอะ จริงๆ ปรับได้เยอะนะครับ ถ้าคนที่ขับรถเบนซ์ใหม่ๆนะครับ ถ้าเห็นวงกลมแบบนี้นะครับ มันจะสามารถปรับ option ได้ค่อนข้างเยอะ ผม back กลับไปก่อนแล้วกัน นะครับ อ่า นี่คือการอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน เขาทำได้เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับ แต่ผมว่าขับจริงๆ อาจจะไม่ถึงนะ อันนี้ก็พวก system ต่างๆนะครับ ตัวนี้มีจอถอยหลังให้ด้วยนะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ มีจอพร้อมทุกอย่างเลยนะครับ มาดูตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นลายเหมือน Kevlar นะครับ แต่มันไม่ใช่ Kevlar เนาะ สากๆนิดนึงนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ ตัวแอร์เนี่ย ถ้าคนไม่เคยใช้วิธีการคือจะหมุนแบบนี้นะครับ หมุนเปิดปิดนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับมัลติมีเดียทั้งหมดนะครับ ตัวนี้คือ Dynamic Select ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวเดิมจะไม่มี ถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บ เนี่ย เราจะสามารถปรับปรับโหมด Sport Sport On Comfort ได้นะครับ อ่า แล้วตัวนี้คือ Auto Start Stop นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยขับ ขึ้นมาเนี่ย บางทีตกใจอยู่ดีเครื่องสะบัด ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับ มันคือ Auto Start Stop ครับ เวลาเราจอดอยู่เฉยๆเนี่ย เราสั่งให้เครื่องมันประหยัดน้ำมัน หรือประหยัดน้ำมันโดยการที่เครื่องจะดับลงนะครับ ตัวนี้เป็น Air Digital นะครับ ปรับได้หมดเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ทุกอย่างสภาพยังใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ใส่ ยู เอส บี นะครับ โอเค ข้างบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดไฟ นะครับ โอเค ตัวนี้จะเป็นเบาะเต็มตัวนะครับ เบาะมีที่ดันขาด้วย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ารถรุ่นนี้ไมล์เท่านี้ราคาเท่าไหร่ครับ ผมรีวิวสเปคนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ภายในของตัว GLA สองร้อย นะครับ รถคันนี้เหมาะกับใครราคาเท่าไหร่นะครับ คนที่ต้องการหารถ Mercedes-Benz ล้านต้นๆนะครับ ที่ลุกดูดีๆนะ แล้วที่สำคัญคือรถปีใหม่ๆ ผมแนะนำคันนี้นะครับ เป็น Mercedes-Benz GLA Urban ปี สองพันสิบหก ไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ออปชั่นเต็มหมด เพิ่มเงินอีกประมาณแสนกว่าบาทถึง สองแสน ได้ตัว ที่เป็นออปชั่นใหม่จอใหม่แล้ว ก็จะมีเรื่อง Drive Select เพิ่มขึ้นที่สามารถปรับเปลี่ยนการขับเคลื่อนได้ แล้วก็ขับมันขึ้น ผมบอกงี้ดีกว่า มีอุปกรณ์มาพร้อมแล้ว ชุดแต่งพร้อมแล้ว ในราคาเป็นแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ใครสนใจคันนี้นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือแอดเบอร์ตามที่เราขึ้นลิงก์ได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ง่ายสุดนะครับ pause ไว้แล้วก็กดลิงก์ add Line ตามที่เราขึ้นไว้หรือสแกนเข้ามาได้เลยนะครับ อยากให้เราหาแล้วก็รีวิวรถรุ่นไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย อย่าลืมฝากช่อง KNOW Name ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์และแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ